น้องเอ้ย
อืม
เอาขาหุ้ง
ใส่ผักขา
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
แล้วก็ม่วน
เรื่องอะไรอาหารเกิดดีแล้ว
เกิด แล้วก็เมนูร้อนร้อนและก็ร้อน
ร้อนแล้วก็ร้อน
ร้อนอันแรกก็คือแกงหน่อไม้ร้อน
ไปแม่ไปวัด
ร้อนที่สองก็คือข้าวร้อน
ข้าวร้อน
การจากร้อนที่สามก็คืออากาศร้อน
ใช่
ใส่ชูแล้วสิ
หวานอยู่คลองเดี๋ยวเอาลงไปละ
ร้อน
โอ้ยไปเบิดแต่สิเด้อแล้วพอแห้ง
มันแห้งแล้ว
กินไม่ได้ร้อนเกิน
ครับ
ลวกปาก
ร้อนเกิน
คือขาวหนูคือขาวทั้งอันนี้บัดคือเขียวใช่นี่นะบ่ฮะบ่บัดน้องบัดเช้าเอ้ยบัดเขียว
แซ่บพี่น้องเลย
นี่พี่โน่นี่ลูกโดดอะไรเยอะเลย
อ้าวเดี๋ยวสั่งอะไรเดี๋ยวสั่งเลยเดี๋ยวสั่งเลย
โอเคเจ้าของปูเองต้อง
อมโป้หรือว่านะ
เจ้าของปูเองกินเองนั่นนี่เจ้าโน่พริกน่ะ
สบายดีป่าลู
ตาไปแล้วลูกหลานน่ะ
แซ่บพี่น้องเลย
รถเจ้าเอ้ยมาจอดเนี่ยนะ
รถทัวหน่อยก็
มาแม่เดี๋ยว
สงสัยเขาขับพิซซ่ออกไหม
เคี้ยวเคี้ยว
ซอกกะหรี่นะอยู่ทางนี้ค่ะสงสัยเขาขับพิซซ่อ
ใส่ผักคาบ่อยากปันได้
บอก
ผักเน่าใส่ผักเน่าบ่อยากปันได้
ไปฟังเขา
เขามาซื้อพักน้ำเขาเอาพักเน่าเช่นนี้เนาะ
เอามันกินแล้วก่อน
แล้วมันน้ำซื้อแล้วห้องบริจอยแล้วว่าพักเน่าเนาะ
ซื้อในพักเน่าวะ
พักเงาพักเงา
ข่อยบ่มีพักเน่าข่อยบ่ขาย
ไม่ต้องพูดมึงด่าอย่างเดียว
พักเอาเลยน้องมามึง
ผักเน่าเขาเรียกผักเน่าบ่
ไปตึงแฮใช่ปะ
มันยัง
น้องเจ้านะ
อยู่ว่าพักเน่า
เดี๋ยวน้องเจ้า
อืม
มันบ่มีปลาปลาบ่ได้ปล่อยปลา
ลองเบิ่งดู
ป้าปีที่แล้วเหรอของป้าเยอะมามันวันนี้มันโตแล้วมั้ง
บ่ได้ปล่อย
นั่นแหละปีที่แล้วเหรอ
บ่ได้ปล่อย
ลอง
ปีแล้วบ่ได้ปล่อยปีนี้ก็บ่ได้ปล่อยปลานะ
ของป้ายังเหลืออยู่นั่นน่ะ
กินไปแล้ว
อ้าวมีการกินหมดแล้วอีก
น้องเนี่ยกินแล้วก็พากันไปตึก
ไม่รู้
เมื่อฮะ
กินแล้วปั่นแล้วก็พากันไปตึกมาสิก้อยกินก็ก้อยให้ได้ก็กิน
แกงน้ำใหม่แล้ว
อยากสั่งแล้วมันจับน้ำแกงมาใหม่ค่ะ
ของเสียที่เก่งวะเขาก็อิ่มเขาแห้งอยู่
เอามาไอ้โน่ยังไป
เมื่อกี้พา
ปลาเจ้าอันนี้แรง
พาตะโลไปแล้วเมื่อกี้นะ
พี่ดอกยกมาบ่กินติเขาน่ะ
อีจ่อยจับบ่ได้
ว่าของมันย่านอีจอยหายเบะเบ
นี่แหละ
หิวบ่นี่
เทินแล้วเนาะ
หิวบ่
บ้าบ่
ปกติหิวบ่หิวก็กินมือ
ได้เกือบสิบขั้นแล้วนะ
ย่าสมมุติว่าสิเอาสิเลี้ยงสิเลี้ยงเอามันสิให้มันอยู่เออ
สบายส
สิเอาอยู่บ่
สบายสิกลัวเขาอะ
เขาบอกเป็นมือจะให้
สิเอาอยู่บ่
กลัวเขาหายมันมันเอาโพดได้
กินเลยเนาะ
โอ้ยจะขายไผไผสิบ่เอา
นี่ได้แล้ว
ขายเจ้าจะก็ยังสิเอาแม่นบ่
เอาแล้ว
แน่
ลูกผู้อื่นก็บ่เอาเลย
อืมเนี่ย
พอมันจัง
อ่ามันเละลอยเอ้ย
จนหน่อยมันไปนะสิหาหาเลาะ เจนว
เอาจะจะจะ
ไปหา
เอาปากกัดเอาโลดจับเจียมัน
คอยนะ
ไม่รอดว่า
มันหมกกดทุก
น้ำลายมาทาสนากูบ่เลย
รถก่อนแล้วนะ
ฮ้อน
อยู่ใส่ดอกหอน
หล่อหอดไม่หมองอยู่หมองว่าง
มึงเป็นนังอยู่ตัวกู
แต่มันสีเย็นมากว่ามันสีลมมากอีกมันมีสเปดสเก้า
ใส่สีตา
ลมก็อย่าเป็นลมแดงเด้อจะเป็ดสเก้าก็ไม่ไหวเด้อ
เต้นพอแล้ว
เก่าพอดีงามแล้วเนาะ
ลมอีกฝนอีกน้
สเปซเก่านะนะ
เอาละเต้นนะ
ำจังมันสีจังได้จังหวะ
ไม่ใช่
คนเดียวหลังเดียว
เป็นยังกันกับสู
สามหลัง
ร้อยมันเป็นยังร้อยน่ะ
เต้นจะได้เต้นหนึ่งเอาเต้นมาอีก
บ้านนะบอก
เต้นมันพอสองเป็นสามบริพ่อ
สอง พอตัวสาม
เห็ดกินตัวเห็ดกินได้ค่ะ
ไปขายอันไปขายของ
เฮ็ดกินกันอยู่ในในหั่นน่ะ
ขายเบิร์ดกูบื้อบ่
เห็นไหมต้อง
ล้างตัวล้างบ่วงได้
ถ้าขวดกันอยู่ในเต็น
เขาได้ยินแต่ไพ่มาว่า
เต็นกันเนาะ
แต่ดำ
ตัวล้างถ้วยเต้นหนึ่ง
ซอง
ขับสอง
ใช่
แขนสองเต้น
ถูก
ก็บ่ว่าปันพุ่นดอก
ลงลงมาเลยเอา
เอาแต่เถื่อเดียวมันเบิร์ดกู
อ่า
เอาพัดลมซองเถื่อ
เก็บแล้วแล้วมัน
อุ้ยมันสิขายดีกัน
เดียวแหละ
เก็บแล้วนะบ้า
ไปซื้อมาคืออะไรเดียว
เด้อลงมาเด้อเห็นไหม
สลามดอนนะลามไทย
แล้วเขาจะบ่ได้มาเสีย
ลามไทยได้ศิริราช
บ่อะไรเดียวนี่บ่ได้มีคนเหมือนบ่
มีแต่บ้านของน้องเลยเต็ม
เออ
อ่า
เขาบอกเดี๋ยวจะช่วย
ขอไปนะสามซอย
สั่งให้แน่ซอย
สามซอยกับเบิร์ดแมันบอก
เอ๊ะสกปรกเอียเอียขี้เอีย
สามซอยกับเบิร์ด
ขี้ติดมือนะเอียได้
เนาะ
ติด
สั่งให้แน่ซอยหนึ่ง
เอียสกปรก
ไปย่านเลยกี่ข้านย่างแหละ
มันลูกค้าไปลูกค้ามันเลยไป
เต่งสัญญาไปนำเลย
บอกแล้วอันไม่ไม่ลูกค้าไปลูกค้ามันเขาเขาก็บอกบอกเลยบอกลูกค้าว่าเออตอบตอบซอยนี่นะสิให้ร้านเขาละเด้อ
ร้านกับโบราณ
ย่างกับบนร้อยแล้วนะเขาน่ะ
ได้เลย
ถ้าเขาเข่าหรือร้อยก็ย่างก้นก็ยังได้เนาะ
แล้วแต่เขาสิซื้อเนาะ
เออ
มาแล้วเอาบ่วงเขา
เออเขาถามปรึกษาเขาเจ้า
หักคนบ้านกับน้องเลยว่าหัก
เอาล่วงเขามา
เขาบ่ให้เข่าก้อนนะ
แซ่บบ่
แปลงดินตอน
เขาเข่าก้อนยามใดโดนยามนั่น
บ่ได้แปลงเขาก็ยังบ่จัก
อู้มันได้
ไปลงผักขึ้นยี่ข้านคือ
ไปดินะ
ว่าแล้ว
ผู้บ่าว
กินน้ำข้าวไหมแกงน้ำไหม
11บ่นี่นะ
ของมันนั่น
กินได้ไหม
พระเจ้าเห็ดขอย
พวกม่วงกับผมไม่เตือน
ไปใหม่ๆนี่ไปเก้าเทื่อเทื่อนะเมื่อหนึ่งอ่ะ
อ่าสูงสามอาดัมแหละสูงสับปะรดอย่างหาจากกันไหวพอเฮตัวก็ใหญ่กว่าละใหญ่กว่าป้าดำละสิมาว่า
ยังที่ใหม่
ขายของนี่ขาดคุณ
เรียกว่าก่อน
ไก่
เป็นอาทิตย์เลย
ก่อน
อาทิตย์ละเอ้ยมื้อละห้าร้อยมื้อละพันมื้อละห้าร้อย
ขาดทุนน่ะ
ขาดทุนน่ะ แล้วก็หยุด
เอามันเย็น
ต้องบอกกับผู้ใหญ่ต้องว่า
ปลาดำปลาดำ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาขายก็มาขายแบบได้กำไรเมื่อละสามสี่ร้อยก็มาขายเลยไปเลย
แรกๆน่ะก็ลุบแล้วเนาะ
ขายย่างเลยนะไปดีกว่าบ่ยักทางกับห้องอะ
อะไร
ขายของเบิดแล้วแบบหาทางกับห้องบ่พอจนเมื่อยย่างเลย
ลืม
สองทุ่มแล้วยังบ่ฮอดห้องอยู่
ไม่ได้ย่างบ่
ที่ตัวย่าง
เดี๋ยวใช้เฉลี่ยนี่ก็เจ้าเนาะ
บอก
รถเข็น
มันลงทุนแล้ว
บ่ายนี่แหละ
เจ้าจะ
พ่อตำรวจบ่ายตำรวจมันขี่มอเตอร์ไซค์มาได้สองคนน่ะ
จะคน
เรียกเลยพี่พี่เออ
ผู้ชายผู้ชาย
มันลงมาอะไรมันวะที่แยกไฟแดงมาทางไหนครับ มาใหม่ไอ้พี่มันวะครับกูแล้ว
กินแล้ว
เดี๋ยวพี่พาไปแบบมันก็ให้เพื่อน
สิขึ้นไปอันตีนไก่ไว้พี่น้องตีนไก่ไว้
ต้องเอ้ยไงเอาอ้ายต้อง
มา
เอาบางกอก
อ่าโหสิบเอ็ดลงมาแล้วสิบเอ็ดโลเขาอย่างไปส่งก่อนเจ้าหน่อยที่แยกไฟแดงกูนะพอเอ็มร้อยน้ำข่อยสองขวด
ผมไป
มาเด้อเลยคนละสี่ขวดไปเลย
แพ็คโลก
เออ
มาบวกกัน
เอาไปเลยคนละสี่บ่
หายไปเลยคนละสี่มาเยอะจังเลยซื้อข้าวไว้พร้อมข้าว
เจ้าสิบ่เห็นแล้วแล้วเก็บเก็บประกันภัยนะมันยังยังจะเฮือนบ่เนี่ย
เฮ้ยบ่ทันหมดสิ
บ่ได้พี่อ้ายต้องเสียไปข่อยพิษพันไปบอกเอาให้พิษคน
โอ้หมอว่านี่ได้หมอว่าเขาก็เขาบ่กล้าใช้ดอกเงินเป็น
มันได้เงินหลาย
สิไปผู้เจ้ามันเราอ่ะเขาก็ว่านี่
เฮ้ย
ได้แล้วได้หาสองแสนผมบัดไปเสียในหาสองแสนหาลุกเลยเจ้าอ่ะ
คอยพระเจ้านี่ก็เจ้าจะบ่มีเงินจ่ายคอย
พอกลับไปทางนั้นนี่
เปิดกินเปิดกินเลยล่ะไม่อยากห้องมันบ่ดาวล่ะห้องจะได้แหละบ่าวแล้วใครคอยอยู่เจ็ดมื้อเจ็ดคืนน่ะล่ะเปิดกินเปิดกินแล้ว
เอาน้ำกินเลย
ลุงเลิกน่ะปกข่อยเลยงอมือเลยตองเลยแบบตีไปรอบเดียวเปิดรถยอ
เจ้าหาเจ้าฮุก
อ่า
อัน
แล้วแล้วเห็นยังเห็นเสียงของแล้วเป็นสถานที่บนช่อยกินอยู่ในสถาน
เลยใหญ่บ่อยู่ปะจิเละ
บ่บ่คอยก็ยังว่าบ่ออกยุคมือไปเล่นเวียกให้เบาดาวก่อน
ก็หาเคยใหญ่
ให้เรียกเบาดาวเขาเดี๋ยวมือ
มันถ่าก็ไม่ได้หรอกทำมันไม่น่าถ่าเนาะมันยอดมือกันเลยไปถ่ากัน
แต่ง
เออ
บ่ได้ยากนะ
น้องมีแต่บริหารเดียวเลยครับ
ทั้งทั้งท้ายทั้งหลังมีมีข้าวข้าวด้วยเป็นนัวเคยเยอะต้มบ่เลยเขาต้มบ่
บ่นะ
ว่ามีแต่ส้มแท้
ซีด
ไปละพี่น้องเอ้ย
ไปเลยแม่โอ้ย
เฮ้ยแหละ
มาคนละสาวมาต้ม
เดี๋ยวก่อนอีกล่ะ
มึงกินแล้วน้องไปรับได้
ซีดแห้งแล้วนี่
อย่าหายใจแม่.